ก็ใช่นะ ฉันไม่พบอะไรเลย footage ที่เก่าที่สุดคือ สิบห้า นาทีก่อนพายุสุริยะจะเกิดขึ้น อะไรก่อนนั้นถูกลบหมด จากกล้องทุกตัว เปลวสุริยะ ทำให้เป็นงั้น ไม่ ฉันไม่คิดอย่างนั้น ถ้าเป็นแบบนั้นมันจะเหลือแค่ footage สิบห้า นาทีก่อนจะเกิดเปลวสุริยะ งั้น งั้นก็หมายความว่า
สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับ คุณขุนครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่นัทนะฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องมะกอก Channel วันตอนนี้เราอยู่กับพี่นัท พี่นัทแนะนำตัวสักนิดหนึ่งฮะ
สวัสดีครับ ชื่อณัฐพงษ์เธียรสวัสดิ์กิจครับเอ่อชื่อในวงการคือนัทนะครับ บางคนอาจจะเรียกผมว่าหนึ่งนะฮะ ก็ทำงานกับช่อมะกอกมาตั้งแต่แรกๆที่ ทำสตูดิโอมั้งนะครับแล้วก็เคยพากย์ทีมอยู่ที่นี่ในยุคที่ยังมีการพากย์ทีมเนาะ
อืม
แล้วก็
ครับ
ไม่ได้พากย์หนังมาเจ็ดปีแล้วครับ ก็กลับมาอีกรอบหนึ่งแต่ว่าเป็นแนวแบบมาเยี่ยมเพื่อนกันมากกว่า
อ่า
นะ
ไปไหนฮะ ไปไหนฮะ เจ็ดปีที่หายไป
ไปอยู่อเมริกามา
ก็แค่นี้
แค่นี้เอง <laughs> อยู่แค่ข้ามโลกกัน
แค่แค่ลำลูกกาแค่นี้
ทำลูก <laughs> ร้ายนะเราอ่ะ
<laughs> ไปไปทำอะไรไปที่นู่นไปเรียน
ไปเรียนครับ
ไปเรียนไปเรียนทางด้าน
ไปเรียน การแสดง
การแสดง
ครับ
วันนี้ก็มาใช้กับงานพากย์ได้เลย
ใช่สิเนาะใช่ไหม
อนา อ่าใช่ฮะ
ใช่ไหมอืม
อนาคตจะกลับมาพากย์
ก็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 เริ่มกลับมาพากย์ได้มากขึ้นแล้วครับผม ก็ต้องบอกเอาไว้อย่างนี้ว่า
อืม
กลับมาพากย์ได้สะดวกขึ้นนะฮะ
สะดวกขึ้นนี่คือจะกลับมาเลย หรือว่าอันนี้จบยังฮะเนี่ย
อ๋อไม่ไม่ไม่ เอ่อจบ มาหลายคอร์สแล้วล่ะก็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 คือตอนนี้ก็เลิกเรียนไปแล้ว
อ๋อ
ก็คือว่าจบไปแล้ว แล้วก็ครับผม
อ๋อ แล้ว ผลงานพากย์ที่ผ่านมาที่ แฟนๆจำได้นี่คือ
ถ้าเร็วๆนี้เหรอที่เขายังพูดถึงกันอยู่ก็จะเป็นอวตารเนาะ หนังเก่าเมื่อประมาณสิบห้าปีก่อน
ไม่เก่าไม่เก่า ผมก็เพิ่งต่อแตะต่อแตะตอนนั้น
โอ้โห เอาเหร
<laughs> ครับ
อ
เออแล้วก็รู้สึกจะเป็น
ทอก็มีมี
ทอ พี่ทอขว้างขวานเราเนี่ยฮะเฮ้ยขว้าง่ค้อน
ใช ก็ <laughs> เชื่อนะเนี่ย แล้วก็มีกัปตันเคิร์กใช่ไหมคริสพาย
<laughs> ฮะฮะ อืม
อ่าฮะคริสเฮมเวิร์ธจากทอมีแซมเวอร์ทิงตัน เคยเป็นในเคยเป็นแบรดพิตใน Inglourious Basterds ด้วย เป็นเป็นหนังที่แบรดพิตเล่นอยู่ช่วงหนึ่งครับผม
อืม ก็ถ้า เรียง ชื่อหนังนี่ก็คงจะยาวไปสองหน้ากระดาษ
ก็มีลืมบ้างอะไรบ้าง
ไม่มีลืมบ้างอะไรบ้าง
<laughs> มีลืมบ้างอะไรบ้าง
ซีรีส์ซีรีส์นี่ไม่ต้องพูดถึง เต็มเหยียดเลย
ทำจนไม่รู้จะจำอะไรได้อีกแล้วนะครับ
<laughs>
เพราะว่าเคยอยู่กับ จี เอ็ม เอ็ม แซด นะเนาะ
อ่า
นะครับ
อยู่กับพี่เจินตั้งแต่เริ่มแรกเลย
ใช่
อืม
ใช่ครับ
พากย์มา เข้ามาพากย์ได้ยังไงฮะเนี่ย
ผมเริ่มต้นการพากย์โดยการได้รับโอกาสจากพี่หนิงนะครับเอ่อจากตตอนนั้นเป็น ยู บี ซี ตอนนี้เป็น True นะครับอ่ะฮะเรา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 เริ่มจากตรงนั้นครับผม
อืม ครับผม
ก็เป็นพากย์ทีม
สมัยเดียวกับคุณเรวดีเมียนเกิดนะฮะ
คุณเรวดีใช่เออ
พอ พอพูดคำว่า ยู บี ซี รู้เลย
ใช่ไหมมันเหมือนกับมี
ครับ
แบรนด์อยู่แล้ว
ตอนตอนนี้ไม่มีแล้ว
มั้ง <laughs> ไม่รู้
เด็กๆรุ่นใหม่นั่ง
มันคืออะไรเหรอ
อะไรวะ อะไร
คืออะไรเหรอ
เมื่อก่อนมันมี ไอ บี ซี ยู บี ซี
ยู ที ว
ยู ทีวี
ี ครับ
โอ้โหเอา
อือหือ
เอาซะตอนนี้เป็น True ไปแล้ว
นะ
ครับ
ใช่ครับ
<laughs> ก็หนุกหนานฮะ
อือหือ
แล้วตอนนี้กลับมา เอ่อ เยี่ยมเยียนเพื่อนฝูง
ครับ
มีผลงานพากย์ด้วย
ก็มีอยู่แต่ว่าคิดว่ายังรอให้ลงสตรีมมิ่งหรือลงอะไรก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ
อ่า แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยบอกกันอ่า
นะครับ
แล้วเดี๋ยวก็กลับไปที่อเมริกาแต่จะกลับมาอีกไหมฮะ
อเมริกาใช่ครับ ก็ต้องกลับมาเซ
ต้องกลับมาอีก เรียนจบคอร์สต่างๆก็กลับมาอีก
ใช่แล้ว
จะกลับมาพากย์ด้วย เป็นกำกับพากย์ด้วยอะไรต่างต่างๆนานาก็ว่ากันไป
ก็หวังว่าจะเป็นงั้นฮะ
อ่า
ครับ
ยังไงก็ฝากติดตามพี่นัทกันด้วย
ฝากติดตามด้วยนะครับ
ฝากติดตามด้วยนะครับ มีพี่พี่นัทมี เอ่อแฟนเพจหรือว่ามีอะไรให้น้องๆเข้าไปดูไหมฮะ หรือว่า
ตอนนี้ผมมีกิจกรรมบน Clubhouse นะฮะชื่อว่า Club สามนาทีนะครับคือเน้นๆเลยเนี่ยผมจะปูพื้นฐานในเรื่องของการอ่านออกเสียงก่อนเลยคือยังคือยังไม่คือยังไม่ได้มีเรื่องของการพากย์หนังอ่ะคือคือเราเรียนรู้ที่เราจะอ่านบทให้คล่อง
อืม ครับ อืม
วรรคตอนให้ถูกต้องไม่ตกไม่ตู่ไม่ตกหล่นอะไรอย่างนี้ก่อนเพราะว่าเพราะว่าเพราะเราเพราะเราเชื่อว่ามันเป็นพื้นฐานที่สำคัญ
อ๋อ ครับ
มากๆกับการพากย์หนังเนาะ
อ๋อ
นะครับ
พื้นฐานที่สำคัญในการพากย์หนัง
อืม
ก็คือการอ่านหนังสือ
ใช่
ให้ ให้ชัด
คล่อง
ให้คล่อง
ให้คล่องอือฮึ
ให้เข้าใจประโยคนั้นด้วย
ใช่ครับผม
อืม
เนาะ
อย่างเช่นคำว่าก็ใช่นะเนี่ยมันก็มีความหมายหลายความหมาย
นั่นไงเห็นไหม
ใช่ไหมฮะ
ใช่
ถ้าทั้งคำว่าใช่ด้วยเนี่ยก็
ก็ใช่นะ
เออใช่มี
ก็ใช่นะ
เออ ครับ ครับผม
<laughs>
หนุกหนานกันไปฮะท่านผู้ชม
เขาเป็นคนตลกอะคุณ
<laughs> ก็นั่นนะฮะแต่น้องๆที่สนใจ
ครับ
ที่จะฝึกพากย์สิ่งแรกที่จะต้องทำอย่างที่พี่นัทบอก อ่านหนังสือให้ชัด
อืม
เขียนหนังสือให้ถูกสมัยนี้เขียนกันไม่ค่อยถูก ต้องต้องศึกษาให้ดีอ่านให้คล่อง
ก็พี่มองว่า เนาะเนาะเนาะเพราะว่ามันมีผลกับเวลาที่เราพากย์ด้วยว่ามันควรจะใช้คำคำว่าอะไรใช่ไหมเนาะอือฮึ
อ่า ครับ อืม นั่นแหละครับ นั่นแหละครับ ก็ลองติดตามพี่นัทดูแล้วเดี๋ยวพี่นัทจะแนะนำวิธีการพากย์
นะครับ
สำหรับน้องๆที่สนใจ
ครับ
นะครับ มันก็ <clears throat> อาจจะเป็นอีก เอ่อ อาชีพหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับน้องๆที่กำลัง
นะ
ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไร
ก็ก็ก็มาลองดูได้นะครับดูว่าเราชอบไหมคือถ้าถ้าชอบก็อยู่ต่อไป
อา อื
<laughs> ใช่ไหม
ม ครับไม่ไม่ชอบแต่อย่างน้อยก็เป็นวิชาที่ติดตัว
อืม รู้ไว้ เนาะ
นะครับ การอ่านออกเสียง
ถูกต้อง
การ พูดให้ชัด
ใช่ไหมครับ
อา
ฮะ
อาจจะไม่ใช่นักพากย์ แต่ว่าอาจจะเป็น เป็นพิธีกร
อือฮึสารคด
ไปทำอะไรต่ออะไรได้
ี
อา
อือฮึนะครับ
มีอะไรอีกตั้งเยอะแยะครับ
ถูกต้องครับ
แต่ว่าพื้นฐานสำคัญก็คือต้องอ่านให้คล่อง
หนังสือให้คล่องครับอือฮึ
อา ครับผมเอาละครับ
นะ
ก็วันนี้เราก็ได้ เอ่อ รับความสนุกสนานจากพี่นัทมากมาย
ครับ
นะครับ เดี๋ยวกลับมาครั้งหน้าเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์พี่นัทใหม่ว่ามีงานอะไรอัปเดตบ้าง
อ่าได้
วันนี้ ขอบคุณพี่นัทมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณคุณครับขอบคุณครับสวัสดีคร
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ับสวัสดีครับ